WINDSOR ขอเสนอวิธีการทำความสะอาดวัสดุไวนิลหลังน้ำลด วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดผิวไวนิล น้ำยาทำความสะอาดไวนิล WINDSOR สำหรับทำความสะอาดคราบสกปรกฝังแน่นบนวัสดุไวนิลโดยเฉพาะ น้ำยาล้างจานทินเนอร์หรือน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำสำหรับขจัดคราบสกปรกทั่วไป สกอตไบรท์ กระดาษทรายเบอร์หยาบ เบอร์ละเอียด และเครื่องขัดกระดาษทราย เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการขัด และสิ่งที่สำคัญคือ การเตรียมความพร้อมของผู้ที่จะทำความสะอาดด้วยอุปกรณ์ป้องกันต่างๆ ทั้งหน้ากาก ถุงมือ ผ้ากันเปื้อน และรองเท้าบูทนั่นเอง ลักษณะของคราบสกปรกต่างๆ ที่ติดกับวัสดุไวนิลแบ่งเป็นสองประเภท ดังนี้ ชนิดแรกจะเป็นคราบที่ทำความสะอาดได้ไม่ยากเท่าไหร่ เราจะเรียกว่าคราบสกปรกทั่วไป ส่วนคราบที่สองจะเป็นคราบที่ทำความสะอาดยากขึ้นอีก เราจะเรียกคราบชนิดนี้ว่า คราบสกปรกฝังแน่นครับ เรามาดูขั้นตอนการทำความสะอาดคราบสกปรกทั่วไปกันก่อนนะครับ จากตัวอย่างจะเป็นสินค้าชุดราวระเบียงครับ สำหรับขั้นตอนแรกให้ใช้น้ำยาล้างจานกับสกอตไบรท์ถูไปกับคราบที่สกปรกบนผิวไวนิลก่อนครับ แนะนำให้ใช้สกอตไบรท์ที่ผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนะครับ เนื่องจากถ้าเป็นของใหม่เลย มักจะมีความแข็งและความคมในส่วนที่เป็นสีเขียวอยู่ครับ ซึ่งอาจจะทำให้ผิวไวนิลเป็นรอยขึ้นมาได้นั่นเอง ระหว่างที่ทำความสะอาดอยู่นั้น ให้ใช้น้ำสะอาดชโลมด้วย เพื่อให้ทำความสะอาดได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ หลังจากที่ทำความสะอาดด้วยน้ำยาล้างจานแล้ว ควรทำความสะอาดอีกครั้ง ด้วยน้ำยาทำความสะอาดไวนิล WINDSOR เพื่อเป็นการเช็ดคราบสกปรกที่น้ำยาทั่วไปไม่สามารถเช็ดออกได้ และที่สำคัญ การใช้น้ำยาทำความสะอาดไวนิล WINDSOR ต้องใช้กับผ้าขาวเท่านั้นนะครับ เมื่อใช้น้ำยาทำความสะอาดไวนิล WINDSOR เสร็จแล้ว ให้ใช้น้ำสะอาดเช็ดอีกครั้งครับ และนี่คือภาพเปรียบเทียบก่อนทำความสะอาดและหลังทำความสะอาดครับ ในส่วนของคราบฝังแน่นนั้นอาจจะมีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่และระยะเวลาที่น้ำท่วม ทำให้ความยากง่ายในการทำความสะอาดอาจแตกต่างกันไปด้วย สำหรับขั้นตอนการทำความสะอาดคราบฝังแน่น ก่อนอื่นเตรียมพื้นที่หน้างานให้พร้อมสำหรับการทำความสะอาดเสียก่อนครับ ขั้นตอนแรกให้ใช้น้ำยาทำความสะอาด WINDSOR ร่วมกับผ้าขาวเช็ดชโลมให้ทั่วกับคราบฝังแน่น ขั้นตอนต่อไปให้ใช้กระดาษทรายเบอร์หยาบขัดที่ผิวหน้าเพื่อเปิดผิวของคราบสกปรกให้ได้มากที่สุดครับ ซึ่งเราจะใช้กระดาษทรายขนาดเบอร์หยาบกลางและละเอียดตามลำดับและแต่ความเหมาะสมของคราบสกปรกครับ ต่อไปให้ใช้น้ำยาทำความสะอาดไวนิล WINDSOR เช็ดอีกครั้ง ให้สลับกับการใช้กระดาษทรายถูไปเรื่อยๆจนกว่าคราบจะออกหมดครับ หรืออาจจะใช้ใบมีดคัตเตอร์ร่วมด้วยก็ได้นะครับ แต่การใช้ใบมีดคัตเตอร์นั้นต้องระวังให้มากที่สุดเพราะอาจทำให้ผิวไวนิลเป็นรอยได้จากใบมีดคัตเตอร์ครับ และเมื่อคราบฝังแน่นขัดออกหมดแล้วให้ใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดขัดตามอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายให้ใช้น้ำสะอาดเช็ดอีกครั้งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ และนี่คือภาพเปรียบเทียบก่อนทำความสะอาดและหลังทำความสะอาดครับ WINDSOR ขอร่วมเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบอุทกภัยทุกคน